สวัสดีครับแจ็คกี้ครับ
เป็น creator เนาะ
เป็นฮะ
creator สายฮาเหรอ
เป็นเอาเป็นทุกอย่างเลยครับตอนนี้
เป็น creator
รับทุกงานครับ
คริสต์มาสใส่อะไรวะคุณพูดอะไรวะใส่ชุดคริสต์มาส
คริสต์มาส
ใส่ชุดที่มาก
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างเขินมากอายมากไม่รู้ว่าทำไปทำไม
ก็คือแบบ
เขินแบบไหน
บอกว่าคือเป็นปกติเป็นคนขี้อายครับไม่กล้าทำอะไรแบบนี้พอดีอันนี้โดนบังคับครับ
เออ ใครบังคับเธอ
ทีมงานครับ
ใครเขาบังคับก็ได้
ทีมงานบังคับผมใช่
แน่ใจว่าเขาบังคับ
ใช่ ทีมงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่อยาก
ทีมงานชื่อแจ็คกี้ครับทีมงานชื่อแจ็คกี้
อ๋อ
ก็คือพี่แจ็คกี้เองเป็นผู้บริหาร
ก็คือ
ใช
ว่าแล้วเชียว
่
แจ็คกี้อย่างก่อนหน้านี้ที่เราออกมาโพสต์เรื่องเพลงของเรา
ครับ
ว่ายอดมันไม่ได้ ท้อแท้กับการทำเพลงตอนนั้นมันเกิดอารมณ์อะไรยังไงบ้าง
ท้อแท้กับการทำเพลงจริงๆตอนนั้นไม่ได้รู้สึก จริงๆตอนนั้นไม่ได้รู้สึกท้อแท้ขนาดนั้นครับผมจริงๆแค่เหมือนแบบว่า พยายามมองโลกในความเป็นจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยมองในมุมที่มันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆการทำงานทุกวันนี้มันก็ต้องพึ่ง พึ่งกระแสพึ่ง engagement พึ่งเงินทุนต่างๆเวลาแบบว่า ถ้างานมัน engage ดีมียอดผู้ฟังเยอะหรือว่ามีคนติดตามเยอะขึ้นเนี่ยงานมันก็จะเข้ามากขึ้นมันก็เป็นเรื่อง เป็น fact ปกติใช่ที่แบบว่าก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยก็แค่เหมือนเราได้กลับมาทบทวนกับตัวเองแหละว่า เหมือนตอนนี้ที่เราทำอยู่อะไรเงี้ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ เราได้รับหรือว่าทุกคนได้รับหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็จริงๆก็กลับมามองย้อนกับตัวเองแหละว่าแบบที่ทำไปมันโอเคแล้วหรือยังมันทำมากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็คิดว่าไม่เสียใจที่ได้ทำสิ่งที่แบบตั้งใจลงไปเพราะว่าเหมือนแบบเราก็ได้ทำเต็มที่ในรูปแบบของเราแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ถ่ายทอดความเป็นตัวเอง ในความแบบ สามารถเรามากที่สุดแล้วอะไร
แล้วแฟนๆจะได้กลับมาเห็นแจ็คกี้ในเวอร์ชัน artist อีกไหม
สุดน่าจะได้เห็นสุดๆเลยครับปีนี้ก็คิดว่าน่าจะลุยงานใน
ศิลปิน เออ
part เพลงมากยิ่งขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าอยากจะทำอัลบั้มให้เสร็จภายในปีนี้แหละ
อย่างพอตอนนั้นที่มันออกมาแล้วมันเป็นไม่เป็นตามที่เราคาดหวังไว้อะมันบอกเองยังไงบ้าง
ก็บอกกับตัวเองว่า ก็อาจจะยังไม่ใช่
เวลา
วันของเราเวลาของเราอะไรเงี้ย อาจจะยังเป็น วันของคนคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันคงจะมีสักวันหนึ่งที่มันถึงเวลาว่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่หยุดทำหรือว่ายังไม่หยุดตั้งใจที่จะทำมัน
ซึ่งพอข้อความนั้นมันได้เผยแพร่ไปแฟนๆก็เข้ามาฮิวใจกันเพราะกลัวว่าพี่แจ็คกี้จะออกจากวงการเพราะว่าเราเป็นศิลปินแล้วก็มาเป็นนักแสดงอ่ะ
ใช่ โอ้ย ใช
จริง
พอ่เราศิลปินมันไม่ได้ตามเป้าอ่ะมันมีความคิดนั้นไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
มีความคิดที่จะถอยไหม
อ๋อมีความคิดที่จะถอยไหมจริงๆก็ มันก็ต้องมีคิดบ้างแหละครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากยอมแพ้หรือว่ายอมเลิกจากความฝันของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าความฝันสูงสุดของผมก็คือการเป็นนักร้องศิลปินที่แบบ perform อยู่บนเวทีเนี่ยแหละที่แบบว่าอยากจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนอยากเจอทุกคนเวลาแบบเราไปร้องเพลงบนเวที
เพราะหลายคนตกใจเพราะว่าเขาไม่เคยเห็น moment นี้ของแจ็คกี้
อ๋อใช่ปกติจะเห็นผมแบบว่า
เฮฮาแบบ
สดใสเฮฮาตลกอะไรไปเรื่อยๆก็ ให้ได้เห็นมุมจริงจังบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งผมก็แบบเก็บกด
เออ
เออเอาจริงๆเลยก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก
เออแล้วที่เราจุดไฟตัวเองขึ้นมายังไงแจ็คกี้จากตรงนั้นน่ะ
อะไรเงี้ยครับ
พอมันเปลี่ยน mindset พอเพลงมันเริ่มดังขึ้นมามีคนเอาไป
จุดไฟตัวเอง
cover ร้องอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยน mindset ยังไงบ้างกับการทำเพลงในปีนี้
ก็จริงๆก็รู้สึกว่า เหมือน เราก็ทำให้คนที่เขาติดตามเราอยู่แล้วแบบรักเรามากขึ้นทำให้คนที่แบบว่าไม่รู้จักเราอยากติดตามเราอะไรเงี้ยก็ สิ่งที่จุดไฟก็น่าจะเป็น แฟนคลับทุกๆคนแหละครับเป็นคนที่ติดตามอยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า คนที่ เสพผลงานเราหรือว่าเพิ่งผ่านมาเจออะไรเงี้ยก็เป็นไฟให้กับที่ทุกๆคนเลย
ที่บ้านเราว่ายังไงบ้างกับความท้อแท้ของลูกชาย
ที่บ้านก็ให้กำลังใจกันตลอดครับผมก็
ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
บอกว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้คิด ใช่ไหมครับ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
หรือ ว่ามันผ่านไปแล้วจุดนั้น
เออ
อ๋อมันผ่านไปแล้วครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราก็มาลุยทำผลงานที่เรารักแล้วก็ที่เราตั้งใจกันต่อ
แสดงว่าเป็นแจ็คกี้เวอร์ชันใหม่ในปี
ใช่ครับเป็นเวอร์ชันใหม่แน่นอน
2026 ปีนี้เราจะได้เห็นเพลงแนวไหนที่พอเรารู้สึกว่าไปทำ research มาแล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้
นี้จะเป็นเพลงแนวไหนจริงๆอยากทำเพลงแนวที่มัน เน้น part vocal มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแบบว่าอยากโชว์ความสามารถในการร้องเพลงมากขึ้น
เออในโน้ตเหรอ
อะไรประมาณนั้นเออก็ต้องรอติดตาม
เออ
มีอะไรจะขอบคุณแฟนๆไหมครับเพราะตอนแรกแฟนๆที่เห็นสิ่งที่เราโพสต์ไปแล้วเขาตกใจ แต่ว่าตอนนี้
แล้วเขาก็แสดงตัวมา
แต่ตอนนี้เราบอกแล้วว่าเราจะอยู่ในวงการเพลงแล้วก็จะทำเดินหน้าเพลงต่อ
ก็ผมจะอยู่ครับ ยังจะอยู่ต่อไปครับผมก็
<laughs>
อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามมาตลอดทั้งแฟนๆที่ ติดตามมาตั้งแต่ตอนอยู่ในมานายหรือว่าที่เพิ่งมาติดตามเมื่อปี2ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ทำให้ผมได้เติบโตได้เรียนรู้ว่า การที่เราทำผลงานแล้วมีคนติดตามมันแบบมันดีมากๆเลย ก็ งานเพลงไม่ทิ้งแน่นอนงานแสดงก็ไม่ทิ้งด้วยเหมือนกันจริงๆก็
งานเพลงเจอกันเดือนไหนนะ
งานเพลงก็เร็วๆนี้นะครับเดือน2เดือนเดี๋ยวคงได้ฟังเพลงใหม่กันอีกแน่นอน
เออ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณแจ็คกี้ฝากพนอด้วย
ฝากพนอ 2ด้วยนะครับ
ภาคสามเล่นอยู่ไหม
ภาค3วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็ถ้ายอดถึงก็ขออยู่ต่อด้วยก็ได้ครับ
เฮ้ย มันจะถ่ายไปแล้วนะ
มันอยู่ได้ด้วยเหรอ ถ้าคือสมมติถ้าเกิดสมมติถ้าภาคนี้มันไปแล้วอ่ะ
ครับ ภาคนี้มันไปแล้ว
ก็กลับมาได้งี้เหรอ
ภาคสามจะกลับมาได้
ก็เป็นชื่อเปียก เปลี่ยนเรื่องมาเลย
เปลี่ยนชื่อได้อีกอ่ะ
ชื่อเรื่องเปียก
โอ้เขียนบทได้เองด้วยดีมากเปียก
อ๋อมาเดินเส้นเรื่องเปียก
เอาเร็ว
ใช
ต่อ
ๆอ่ะแจ็คกี้ถ่ายรูป
่
ไม่ใช่จะใส่ค่ะ
เลิศ
เพราะภาคแรกมันจนมาก
<laughs>